แล้วตอนนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดาออกไปแล้วนะครับแล้วก็ขับรถไปเติมน้ำมัน Super Power Diesel B7 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำมันทั้ง2ตัวครับตัวไหนจะทำได้ดีกว่ากันครับโอเค เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ติดตามผมอยู่เนี่ยน่าจะเคยเห็นคลิปหนึ่งนะครับที่ผมมีการทดสอบนะครับในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นดีเซล B7 สูตรพรีเมียมนะครับในครั้งนั้นเนี่ยมีการทดสอบนะครับทั้งในเรื่องของความประหยัดนะครับในเรื่องของความแรงนะครับแล้วก็ในเรื่องของระยะทาง0ถึง100นะครับเราได้ทำการทดสอบเนี่ย2 station เลยนะครับหลายๆคนบอกว่าเส้นทางเนี่ยมันคนละเส้นทางกันนะครับเราใช้เส้นทาง2เส้นทางนะครับแล้วก็ในเรื่องของคนขับด้วยเราใช้คนขับ2คนนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวรถนะครับที่มีการ modify แล้วนะครับในส่วนของตัวเกียร์ของรถวีโก้ของเราเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอโอกาสกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับกับการ test นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับครั้งนี้ครับเราจะมาทำการ test 0ถึง100นะครับแบบจริงจังในสนามเลยที่ผมต้องกลับมา test ครั้งนี้นะครับก็เพราะว่าตอนนี้นะครับ PTT Station เนี่ยเขามีการพัฒนาในเรื่องของสูตรน้ำมันดีเซล B7 Premium นะครับตัวใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของค่าซีเทนนะครับเขาพัฒนาให้ถึงจุดขีดสุดนะครับที่เครื่องยนต์ต้องการโดยที่ตัวนี้นะครับเขาใช้ชื่อว่า Super Power Diesel B7 ครับซึ่งวันนี้นะครับการทดสอบของเรานะครับเราจะทำการขับด้วยกันทั้งหมด 6 ครั้งนะครับโดยแบ่งเป็นอย่างละ 3 ครั้งนะครับซึ่งน้ำมันที่เราจะมาทำการทดสอบในวันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็น Super Power Diesel B7 โดยที่ครั้งแรกนะครับเราจะใช้เป็นน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดาเนี่ยอยู่ในรถเราแล้วนะครับพอเราไปทำการ test ด้วยกันทั้งหมด 3 รอบนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดาออกนะครับแล้วก็ทำการเติมน้ำมัน Super Power Diesel B7 เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ test อีก 3 ครั้งนะครับโดยที่เราจะเอาเวลาที่ดีที่สุดของแต่ละครั้งนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับรอติดตามได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวเราไป test เนี่ยแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับโอเคไปเจอกันครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในรถเจ้า ฟอจูนเนอร์ ของเราแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการ test น้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดาก่อนแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ใน ฟอจูนเนอร์ ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ test น้ำมันสูตรแรกครับเป็นน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับวันนี้นะครับเรา test กันในสนามปิดนะครับเรา safe เรื่องความปลอดภัยกันอย่างดีเยี่ยมเลยสำหรับใครที่อยากที่จะ test นะครับก็อยากที่จะให้มาลอง test กันในสนามปิดนะครับถ้ามีโอกาสจะ test กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า0ถึง100ครับสำหรับ ฟอจูนเนอร์ คันนี้ครับกับน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดาครับความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับโอเคไปครับ
3, 2, 1, go!
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการ test นะครับทั้ง 3 run ของน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดาตะกี้เนี่ยจากที่เห็นไปถือว่าไม่ธรรมดาในเรื่องของการออกตัวนะครับแล้วก็ช่วงปลายเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ายังไม่สามารถสรุปได้เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีนึงครับหลังจากที่เราเนี่ยไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเป็น Super Power Diesel B7 นะครับแล้วเดี๋ยวเรามา test กันอีก 3 run ครับมาดูกันครับว่าสำหรับ Super Power Diesel B7 ครับเขาจะทำได้ดีขนาดไหนครับโอเคไปครับ และนี่คือน้ำมันเกรดพรีเมียมสูตรใหม่ที่ดีที่สุดจาก PTT Station ให้คุณได้แรงทันทีไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ เพราะเขาได้เพิ่มสาร Super Booster เทคโนโลยีใหม่ลดแรงเสียดทานในเครื่องยนต์ทำให้อัตราเร่งแรงขึ้น ด้วยค่าซีเทนสูงถึงระดับขีดสุดที่เครื่องยนต์ต้องการ คืนความสะอาดให้หัวฉีดทันทีตั้งแต่ถังแรกที่เติม ด้วยสารชะล้างสิ่งสกปรกคืนความสะอาดให้กับหัวฉีด อีกทั้งยังรองรับด้วยมาตรฐานยูโรไฟให้น้ำมันมีความบริสุทธิ์สูงแต่กำมะถันต่ำและให้การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ให้ความแรงสูงสุดในระยะทางที่ไกลกว่าน้ำมันสูตรธรรมดา ราคาคุ้มค่าที่สุดในตระกูลน้ำมันพรีเมียม แล้วตอนนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดาออกไปแล้วนะครับแล้วก็ขับรถไปเติมน้ำมัน Super Power Diesel B7 มาเป็นที่เรียบร้อยรถเนี่ยยังเป็นรถคันเดิมนะครับเป็น ฟอจูนเนอร์ ของผมคันเดิมนะครับคนขับนะครับก็เป็นผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สถานที่ครับยังเป็นสนามปทุมธานีสปีดเวย์เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือน้ำมัน Super Power Diesel B7 นะครับและเดี๋ยวเราจะไปทำการ test อีก 3 รอบครับกับน้ำมัน Super Power Diesel B7 คันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำมันทั้ง 2 ตัวครับตัวไหนจะทำได้ดีกว่ากันครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไป run ที่ 1 ของน้ำมัน Super Power Diesel B7 กันครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยว run ที่ 1 ไปกันครับ
2, 1, go!
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับการ test น้ำมันทั้ง 2 ตัวนะครับทั้งน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับแล้วก็น้ำมัน Super Power Diesel B7 นะครับต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นน้ำมัน Super Power Diesel B7 อยู่แล้วนะครับแต่พอเรารู้เนี่ยว่าเราจะทำการทดสอบนะครับผมก็เลยไปทำการเติมน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดา นะครับด้วยความที่เราใช้น้ำมัน Super Power Diesel B7 จนคุ้นเคยนะครับพอเราเปลี่ยนกลับมาใช้น้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับมันจะเห็นถึงความแตกต่างอยู่แล้วตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับแล้ววันนี้ครับผลของการทดลองของเราเนี่ยทำให้เราเห็นตัวเลขแบบชัดเจนนะครับว่าพอเวลาเราใช้น้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับทั้ง3 run นะครับซึ่งเวลาที่ดีที่สุดนะครับของน้ำมันดีเซล B7 สูตรธรรมดานะครับนั่นคือ 16.64 วิแล้วหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับเป็นน้ำมัน Super Power Diesel B7 นะครับแล้วเรามาทำการ test นะครับเห็นได้ตั้งแต่ครั้งแรก run แรกเลยนะครับเวลาลงมาเลยจาก 16 กว่านะครับลงมาเหลือ 15 นะครับแล้วก็เวลาดีที่สุดของน้ำมัน Super Power Diesel B7 นะครับเหลือ 15.60 เท่านั้นนะครับเวลาดีขึ้นนะครับประมาณ 1 วิเลย ถือว่าดีมากๆนะครับปกติ 1 วิที่เราจะได้นะครับเราอาจจะต้องทำการ modify เครื่องยนต์ใส่กล่องหรือว่า remap ต่างๆนะครับแต่ในครั้งนี้นะครับเราเพียงแค่เปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงแค่นั้น เวลาก็ดีขึ้นมาอย่างชัดเจน ต้องบอกเลยว่าการทดสอบ0ถึง100 ของเราครั้งนี้นะครับเป็นการทดสอบให้ออกมาเห็นอย่างชัดเจนนะครับอย่างที่บอกไปว่าผลการทดสอบครั้งนี้นะครับน่าจะแน่นอน เพราะว่าคนขับเนี่ยก็เป็นผมคนเดียวนะครับรถคันนี้ก็เป็นรถ ฟอจูนเนอร์ ที่เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับสถานที่เป็นสถานที่เดิมนะครับหวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เมื่อครั้งที่แล้วนะครับติดว่าอาจจะมีผลจากการทดสอบเนี่ยที่มันไม่แน่นอนนะครับครั้งนี้ได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับเราก็มาฝากเพื่อนๆนะแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วอยากที่จะใช้ตามนะครับสำหรับน้ำมัน Super Power Diesel B7 ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับรถยนต์ดีเซลทุกประเภทเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่ต้องการความแรงนะครับเร่งแซงสนุกๆนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นรุ่นใหม่นะครับต้องการความบริสุทธิ์ของน้ำมันนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขารองรับมาตรฐาน Euro 5 ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
Test แล้วลองแล้วลองหลายรอบแล้วด้วย บอกเลยว่ามั่นใจได้เลย ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองเติมมาดูนะครับ เพราะว่า Super Power Diesel B7 ของ PTT Station เนี่ยขับสนุกขึ้นแรงขึ้นจริงๆครับ
แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาติดตามผมนะครับ ได้ทั้งช่องทาง Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube ของ Racing Thailand นะครับ แล้วก็อีกช่องทางครับ ช่องทางของ Boxzaracing ครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เช่นกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามาอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ใช่ไหมข้างในเนี่ยเขาซ้อมรถ drift กันแบบมันมาก แล้วเราก็รีวิวไปด้วยนะครับ test ไปด้วย แล้วก็แอบดูเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวไปดูรถ drift ก่อนนะครับสำหรับใครเข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ต้องฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ